กินข้าวกินข้าวค่ะ วันนี้กินข้าวไข่เจียว ข้าวไข่เจียว แต่ว่าความเด็ดก็คือ ไปได้น้ำพริกปลาร้าบอง แล้วก็ น้ำพริก เผาสูตรมันกุ้ง อ่า เดี๋ยวนะ อืม กลิ่นดีนะเนี่ย อันนี้อะไรวะ อันนี้มันกุ้ง โอ้ยน้อยแค่นี้เองเหรอ หมดแล้ว ยังไม่บอกว่ายี่ห้ออะไร เพราะว่าถ้าไม่อร่อยจะได้ไม่ต้องโปรโมท กินมันกุ้งกรอบ เวลากินน้ำพริกเขากินกันยังไง เขากินผักด้วยใช่ไหม ไม่มีวันนี้ แต่อยากกินไข่เจียวกับน้ำพริกมาก หลังจากออกเจมาก็กินสะบั้นหันแหลก อืม อืม อร่อย เฮ้ยดีว่ะ อืม ไม่หวานด้วย ก็มันก็หวานอะนะ แต่ว่า ไม่ได้หวานแบบ นำ เออ มีความเผ็ด ดีอ่ะ ดีจัง กินง่ายๆเธอ อย่าไปกินอะไรเยอะ กินน้ำพริกสิคะ ถึงได้สวยนะเนาะ อืม อืม ก็มี แตงกวาเนาะ จะเลิศ เพิ่งกลับจากบ้านแอนนามา ไปดู วิธีการ ไลฟ์ขายของไปดูงานจากน้องเขา น่ารักมาก ดีเลยอ่ะ อืม อร่อยว่ะ อยากไหม อยากรู้ไหมว่ายี่ห้ออะไร น้ำพริกเผา มันกุ้ง ดีจัง เหลืออีกครึ่งกระปุก อร่อยว่ะ ดีจัง ดีเลย ดีมาก ไข่เจียวกินกับอะไรก็อร่อย อืม ไม่ได้ค่าโฆษณาแม้แต่บาทเดียว ซื้อมา แล้วอร่อย อร่อยก็คือบอกต่อ เฮ้ยอร่อยจริง ถ้าไม่อร่อยจะไม่กล้าพูดนะ กระปุกเนี่ยมันดีตรงที่ว่า ขนาดกำลังดี กินมื้อเดียวแล้วทิ้งไปเลย แต่ว่า อยากกินปลาร้าบองด้วย เดี๋ยวแบ่งอีกครึ่งหนึ่งไว้กินพรุ่งนี้ อืม ดี ดีมาก ใครอยากให้ แม่บอยกินอาหาร และรีวิวฟรีนะคะ ส่งมาได้เลย ช่วย ถ้าอร่อยก็คือบอกต่อ แต่ถ้าไม่อร่อยก็คือ ไม่รีวิว อืมดีมาก นี่เก็บข้าวไว้อีกครึ่งหนึ่งนะ อีกครึ่งหนึ่งเอาไว้ กินปลาร้า เมื่อกี้น้ำพริกเผาดีมาก คือ ปกติมันจะหวานตัดขาเนาะ แต่ น้ำพริกเผามันกุ้งเนี่ย หวานได้อรส ไม่หวานแบบตัดขาและมีความเผ็ดนำ อร่อย อืม ดี นี่ถ้ามีแตงกวา แล้วก็ใบโหระพาสด จะดีนะ ต่อไป ปลาร้าบองจากร้านเดียวกัน นี่ไม่ได้เงินรีวิวไม่ได้บาทเดียวนั้นบอกก่อน อืมหอม ดูก่อนขึ้นลงขึ้นลาไหม ไม่มี เก็บอีกครึ่งหนึ่งกินพรุ่งนี้ อร่อย ข้าวหมดแล้วนะเนี่ย อยากได้แตงกวาเนาะ ถ้ามีแตงกวาก็คือดี มานะพี่บอย รีวิวให้ฟรี inbox เลย inbox Messenger มาเลย ร้านไหนก็ได้ ไม่คิดเงิน จริงๆ จะรีวิวให้ฟรีเลยนะ แต่ว่าต้องทำใจนะ ถ้าไม่อร่อยก็คือพูดเลยนะ พูดว่าไม่อร่อย แต่ว่า อาจจะสะดวกเฉพาะร้านในกรุงเทพป่ะ เพราะร้านต่างจังหวัดก็ไม่ได้แต่ร้านต่างจังหวัดถ้าเกิดขายน้ำพริกได้โอเค ต่างจังหวัดถ้าขายพวก อะไรที่มันไม่เน่าอ่ะ ยินดีเลย คลุกข้าวแล้ว อืม หอมมาก มา อืม อร่อยมาก หอมปลาร้ามาก เฮ้ย ทำไมฉันไม่รู้จัก เขาขายที่ไหนอะ ไปเจอที่ ร้านน้องที่รู้จัก เข้ามาขายเขารับมาขายต่อ ดีมากน้ำพริกยายเชื้อ จุดครัวรอด แต่ว่าขายที่วังทองอืม กลุ่มแม่บ้าน เกษตรกรรม อะไรแบบนี้ แก่แล้วอ่านไม่เห็น เกษตรกรรม น้ำโค้งเหนือใช่ไหมไม่รู้อะวังทองดีมากเลย อืม ไม่เคยรู้เลยนะเนี่ยว่า พิษโลกทำกับทำ น้ำพริกอร่อย ดีมาก อืม ใครเป็นคนพิษโลกแท็กไปให้เขาหน่อย แท็กไปให้เขานิดนึง ดีมากอร่อยจริงๆอืม จริงๆนะ เออแล้วนี่ดีใจนะว่า เขาเป็นกลุ่ม เขาเป็นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรรมเกษตรกร น้ำโค้งเหนืออืม ตำบล อะไรวะแม่ละพาหรือแม่ละกานี่แหละ อำเภอวังทองพิษณุโลก อร่อย อันนี้ก็ชอบ อันนี้ชอบมาก เนี่ยขนาดกินแค่นี้นะเฮ้ยเธอถ้าเกิดสมมุติว่า มีผักสด ดีขนาดไหนแล้วก็ มีตาแดง มีนรก มีไหนไหนพริกเลยดีมากเลยนะ แล้ว แพ็กเกจกำลังดีอ่ะ เนี่ยพกพาไปต่างประเทศก็คือเลิศนะ อืม กินกับน้ำพริกเนาะ จริงๆนะพี่บอยอยากช่วยรีวิวเนาะ มาได้เลยนะคะ แต่อันเนี้ย เขาไม่ได้ส่งมานะ อันนี้คือไปซื้อ น้องที่รู้จักบอกว่าอร่อยมากแม่ก็เลยซื้อมา อร่อยจริงว่ะ อร่อยจริงไม่จกตาเลย อืมอยากจะเติมข้าวอีกเลยข้าวหมดแล้ว จริง พวกเธอว่าฉันกินคนกินง่ายไหม ฉันกินง่ายอยู่ง่ายไหม วันนี้ ไปโลตัส เจอคนทักว่า หนูพี่บอยอ่ะกินลูกชิ้นห้าสิบลูกเลยก๋วยเตี๋ยวอ่ะอืมเห็นแล้วท้องร้อง เราก็คือประเภทแบบว่า กินให้หายอยากไปเลย ถูกต้อง เขาได้แตงกวา เขาได้ อะไรอ่ะ ผักสด จริงๆอันนี้ก็อร่อยเขาเรียกอะไรอ่ะผักแพ้วเหรอที่มากินกับพวก แหนมเนืองเขาเรียกอะไรใบ ใบ ใบยาวๆอ่ะ ที่ใบชอบผักนั้น กินอย่างนั้นพี่พวกนี้จะเลิศ อืม ฟินว่ะ ดีมาก ไม่แล้วปลาร้าเขาแบบ ปลาร้าเขาดี ปลาร้าเขาไม่แบบว่าเหม็นแรงอะไรอย่างเงี้ยอืม ดีมากอ่ะ โอ้ย ฟินว่ะ แล้วข้าวหมดด้วยนะ ข้าวมีเท่านี้อ่ะ อืม อืม ดีมาก อืม เลิศ มีใครชอบแบบนี้บ้างกินแค่เนี้ยชีวิตพอละ อืม อร่อยมาก คนพิษโลกรู้จักบ้าง มันดีนะ มันดีมาก โอ้อร่อยจนผมตาไหล อร่อยจริง บ๊ายบาย กู๊ดไนท์นะคะ